โอ้ละเลยขี้ปากเอาขี้พักเอาขอบคุณค่ะก่อนเอาขอบคุณค่ะ
ค่ะอ่าลูกอันใหม่
อืมมาเอาป้อนพี่โมนาด้วยเอาใส่ปากให้พี่โมนาด้วยเอาป้อนยาด้วย
ป้นย่าหน่อย ป้นย่าหน่อย
เอาแต่ขี้ปากกันนะเอาป้อนพี่โมนาด้วย โอ้โอ้
อุ้ยตกลงแล้ว ตกลงแล้ว
เอาทิ้งเลยเหยียบแล้ว
อันนี้ลูก
เอาไอพี่โมนาเดินพี่โมนายืนดีๆให้
อันใหม่ อันใหม่
อ่าแต่ว่านี่
น้องจะว่าป้อน
อันนี้ลูก
อันนี้ให้มันเป็นคันนี้นี่ก่อนนะเอานั่งนั่ง
อันนี้จะว่าลูก
อาจจะมามา
จะว่า
เอามาย่ากินจะว่ามาเอาขี้ปากกับขี้ปากคือเอาเอาเอา
จะว่านี่อันใหม่เนี่ย
เอาให้ย่านี่
อันนี้ลูกอันนี้
อัน
มาให้
นี่อันนี้
หนูยืนดีๆหนูยืนดีๆเอาเอาให้ย่าสีน่ะ
ย่านี่ เอามาให้ย่านี่ที่ปากนะเอามาให้ย่านี่อืม
เออน่ะ
เออ
มาย่าใหญ่กินด้วยนะมา
อ๋ออร่อยจัง
มาเนี่ยจะมามา
อร่อยจัง อร่อยจัง
เดินมาเดินมา
ขยับไปใกล้ๆลูก
เออ
เอาขอบคุณค่ะก่อนก่อนเอาขอบคุณค่ะ
ค่ะ
ทำมือละเอามือละอืมมันยังไปล่าอยู่ก็บอกเอาหายเขาอันนี้มาแม่เองไอ้เจ๋งกินได้ไอ้เจ๋งมาเนี่ย
นี่อันนี้ลูก
นานไปมอจะโมนาฮะ
เอ็น เอ็นมากินขนมเนี่ยเร็วๆอาจจะว่าป้อนอ่ะป้อนอ่ะ
นี่เจ้าว่าป้อนหน่อยป้อนอาหน่อย
ป้อนอาหน่อย
อาเจ๋งด้วย
อาเจ๋งหน่อย
อ่ะป้อ
อื
น
ม
เอามาหน้าป้อนอาเจ๋งด้วยมาให้อาเจ๋งกินด้วยอ่ะแต่ปังให้อาเจ๋งด้วยอ่ะเอาใจด้วยกันเอาใจด้วยกัน
อื
อ่า
อื
ม
แนวนะ
มมันเนี่ย ไปใส่
ก็จะว่าเออ
ฮะ เอามาเอามาไหม
เออ
เขาลบมาเป็นซองหอคุณละ
โอ้
ให้ยาด้วยให้ยาสีด้วยให้ยาสีกินด้วย
ไม่อยากจะกินแต่กินปาก
โอ้ยมาให้ย่ากินด้วยมา
อ่า
อ่า อ่า เร็วๆให้ย่ากินอีกน้อยให้มันอิ่มโอ้ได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 ้
อร่อยจัง อร่อยจังย่าอร่อยจัง
มาให้เอ็นด้วย ให้เจ๋งด้วย เจ๋งเจ๋งเจ๋งอ้าวอ้าปากสิยิ้มได้ยิ้มได้ เอ้ามาให้ย่ากินได้นะมาอ่ะหันหันหันไงเออหันหันไงอุ้ยหันยังท้องเนี่ยอุ้ยหมดแล้ว
ขอบคุณค่ายัง ขอบคุณค่ายัง
ขอบคุณค่ะหรือยังขอบคุณค่ะก่อนเอาขอบคุณค่ะ
ค่ะ
ก็ทำมือด้วยสิอย่างกับตัวเองเป็นนายอำเภอเลยเอาให้ย่าให้ย่าสีนะเอา
ยาสีเอานุ่น
โอ้ตายเอาจับมือด้วย
ยาได้กิน ยาได้กินแต่น้ำปลา
เอาโอ้เก่งจังเลยว่าย่าสีกินฉีดขี้ปากเอาให้ย่าสีด้วยให้ย่าสีด้วย
เออเก่งจัง จะเอาไหน
ย่าสิกินใหม่หน่อยย่ากินใหม่หน่อย
เอาให้ย่ากินอันไหน
เอาอันไหนให้ย่า
นี่จะมา มาทางนี้ลูก
ไปไหนอะไปไหนอะ
เอาเอาให้ย่าสีด้วย เอาให้เจงด้วย ให้เอ็นด้วย
ให้อาเอ็นหน่อยเร็ว
ไปไหนแล้วล่ะ
ไปไหนแล้วอะฮะไม่เอาไม่เอา
ไม่เอาแล้วจักรยานนะมืดแล้ว มืดแล้ว มืดแล้วลูก
จะไปไหนอีกหืม?